ตอนนี้ก็อยู่ที่เกสรแล้วนะคะ หน้าแบบ สดนิดนึง เพราะว่าจะมาออกกำลังกายนะคะ คลาสแบบว่า เก้าโมง ซึ่งตอนนี้เราก็ถึง แล้วคลิปวันนี้ก็คือมันแบบฟ้าๆนิดนึงนะคะ เพิ่งเอฟมาใหม่เลย ก็คิดว่าตอนออกกำลังกายน่าจะไม่ได้ถ่าย แต่คือเดี๋ยวจะกลับไปกินข้าวที่บ้านนะคะ สั่งแกร็บไว้แล้ว ซึ่ง แบมอะชอบกินร้านนี้มาก ร้านที่ชื่อว่ากะเพราโคตรเถื่อนนะคะ เขาผัดแบบแห้งดีอะทุกคนมันอร่อย แล้วนะคะ งานแบบน่ารักมาก ไอซ์อเมริกาโน่ได้ไหมคะ แต่ว่ามันเล็กเลือก ได้ไหมคะ มีแบบ peel to review ด้วยนะคะ ได้อะไร นี่คืออยากให้ทุกคนเห็นข้างหลังมาก มันน่ารักมาก เสื้อผ้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาสองตัวก็คือเป็นกระโปรงลายโพคาดอท แล้วก็เป็นเสื้อที่เป็นแบบเสื้อใส่เดี่ยว ซึ่งซึ่งเดี๋ยวไว้ใส่แล้วแบบเอาไว้ให้ดูนะคะ แล้วอันนี้เขาก็จะมีแบบคุกกี้ให้ด้วย แล้วก็มีครีม ธีมงานจะเป็นแบบ strawberry and cream นะคะ ก็คือจะเป็น feel แบบชมพูครีมครีม มาออกกำลังกายอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เป็นคลาสเก้าโมงแล้วก็แบบเปลี่ยนชุดอะไรเงี้ยมาเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่แบบถอดเสื้อตัวนอกออกนะคะ แล้วก็ไปออกกำลังกายกันได้ เช้ามากแล้ววันนี้แบบฝุ่นเยอะมากอาทิตย์นี้คือแบบฝุ่นเยอะมากเพราะว่าเสียงมันเปลี่ยนนิดนึงตอนนี้ก็คือเรากำลังจะไปเลเซอร์กันนะคะ มีความลับหนึ่งอย่างที่จะบอกก็คือเราขับรถยังไม่เป็น เลเซอร์ทีไรแบมจะชอบหน้าสดไปเพราะว่า
ก็ลบอยู่ดี
เออเพราะว่าพี่เขาก็จะโละอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้แบบประหยัดเวลาด้วย แต่จริงๆแล้วก็คือทาครีมกันแดดมานิดหน่อยแหละ ตอนเช้าเราแบบซัดกาแฟไปคนละแก้วกันแล้ว คือตอนนี้ดีใจมากที่เพื่อนกลับมาใช้ชีวิตด้วยกันแล้ว คือถ้ามีเพื่อนออกกำลังกายจะรู้สึกว่าอยากไปออกกำลังกายเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์
จริง แต่ถ้าเราอยู่คนเดียวอ่ะ
เราก็จะแบบว่าโอ้ยขี้เกียจจังเลยวันนี้ไปพรุ่งนี้ดีกว่า
จะเหงาอยู่
เรารู้จักกันได้ไงนะ
มหาลัย
เป็นเพื่อนมหาลัยนะคะ
อยู่กลุ่มเดียวกัน
อยู่กลุ่มเดียวกัน แต่ฉันรู้สึกว่า
อีฟ เหรอ
เออ ฉันรู้สึกว่าเราอะเจอกันวันประถมนิเทศช่วงแรกๆอะคือฉันไม่ค่อยไปกินข้าวกับเพื่อนเลย คือฉันแบบเลิกเรียนกลับบ้านเวอร์เป็นคนแบบแบบปิดกั้นสุดๆอะกลัวกลัวการที่จะแบบว่าสนิทกับเพื่อน
สุดๆ ทุกวันนี้คือแบบ extrovert ของฉัน
จริงคือฉันกลายเป็น
ฉันรู้สึกว่าเมื่อก่อนฉันแบบถึงกู introvert มาตลอด
คือ
แต่กูรู้สึกว่ามึงอะเมื่อก่อน introvert มาก
คือแบบว่ากลัวการเข้าสังคมรู้สึกว่าแบบกลัวไปทำให้คนอื่นอึดอัดแบบถ้าถ้าสมมติเราไม่จอยหรือว่าถ้าเราแบบรู้สึกว่าเออเราคิดว่าตรงนั้นอะเราไม่น่าชอบก็คือแบบเลือกที่จะแบบตัดตัวเองออกไปจากแบบสังคมไปเลยอะไรเงี้ยไม่แบบพยายามอะไรทั้งสิ้นแต่คือตอนนี้ก็คือโอเคแบบคือมาเถอะคือฉันสามารถ carry ได้ถ้าฉันเหนื่อยเดี๋ยวฉันก็จะแบบว่าเออ
fade ออกไปเอง
แต่ตอนเรียนสนุกมากเลยอะ
อยากย้อนกลับไปตอนปีสามปีสี่อะ
อืม
รู้สึกปีสามอะมันมีวิชาที่เราแบบเป็นงานกลุ่มเยอะอะแล้วเราอยู่ด้วยกัน
จริง
จอยม่วนจอย
แต่ปีสองคือเหมือนหายไปจากสารระบบเพราะว่าเราโควิดเว้ยแล้วเราก็ไปเรียนกันที่บ้าน
ใช่ ถูก
ส่วนปีสามปีสี่ก็คือทำงานกลุ่ม
อยู่ด้วยกันแทบทุกวันอะคือต่อให้ไม่เราไม่ได้เข้ามอเราก็อยู่ด้วยกันอยู่ดี
เออ จริงแต่ซูฟากูชอบเรียนเศรษฐศาสตร์มากเลยอะทุกวันนี้กูยังแบบ
ใช่ไหมแต่ว่าฉันเพิ่งแบบมันนึกออกว่าตัวเองชอบเรียนอะไร
ชอบเรียนอะไร
Expert ไงแก
อ๋อเอ็กซ์เพอร์อีคอนใช่ไหม
ใช่ สนุกสุด
จริงรู้สึกว่าเศรษฐศาสตร์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปตอนที่ฉันเรียนวิชาเขาเนี่ยแหละ
ๆจริงมันแบบว่าอ๋อเรามี
คือมันแบบ เออ
อย่างอื่นเนาะที่ไม่ใช่ไมโครและแมคโคร
มึงเป็น micro หรือ macro person คะ
เมื่อก่อนอะรู้สึกอะชอบแมคโครมากกว่า จริงๆอะฉันชอบแมคโครแต่ว่าไปเป็น ที เอ ไมโครไงเลยรู้สึกว่าได้เรียนใหม่หมายถึงว่า
อืม
ไม่ได้ตอบคำถามน้องๆแบบไม่รู้เรื่องก็เลยต้องไปนั่งเรียนใหม่แล้วก็แบบอ๋อเข้าใจไมโครมากขึ้นแต่จริงๆแล้วชอบแมคโครแต่ไม่เก่ง
ส่วนฉันก็ชอบ macro ฉันแบบชอบ macro มาแต่ไหนแต่ไรอะแต่ตอนแบบสัมภาษณ์ให้เป็น ที เอ อะคือฉันเป็นสัมภาษณ์ ที เอ ไม่ติดค่ะ
ไป เฮ้ยมันยากอะไมโครอะ
เออใคร คือใครที่จะเป็นแบบ ที เอ macro ได้อะคือต้องแบบหัวกะทิสุดๆ
สุด
เพราะอาจารย์คือคัดเลือกมาแล้วว่าแบบ คนนี้ต้องแบบสอนการบ้านน้องได้อะไรเงี้ยฉันเป็นที
ๆใช่
เอ แบบน้องๆคือแบบน้องๆทุกคณะต้องมาเรียนวิชาแบบ basic econ อะฉันเป็น
เออ
ที เอ วิชานั้น เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่เซอร์นะคะ บ๊ายบาย ชอบแบบ เบลมากตรงที่เวลามาทำทีไรก็จะรู้สึกว่าเหมือนได้มาดูแลตัวเองจริงๆนะคะ Morning อันนี้ก็คือแบมมาออกกำลังกายแบบว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าตอนเช้าอ่ะคือรีบมากแล้วก็เดี๋ยวจะกลับบ้านไปอาบน้ำเพราะว่า ตอนบ่ายอ่ะ มีไปทำเวิร์กช็อปซึ่งมันเป็นเวิร์กช็อปแบบปักผ้านะคะ เดี๋ยวพาไปดูชอบมากคลาสวันเนี้ยคือมันแบบไม่ค่อยแหกอ่ะทุกคนจะเป็นแนวแบบถือ weight ทั้งคลาสแล้วก็แบบ ไม่ค่อยแบบ cardio เยอะขนาดนั้นแบบตอบโจทย์มาก เพราะปกติคือแบบจะแหกหายใจไม่ทันมากวันนี้ก็คือแบบ love ยง เจอกันอีกแล้ว ทุกอาทิตย์ คือเราจะไปทำเวิร์กช็อปกันนะคะ และตอนนี้เราก็คือ on the way สุดๆ เวิร์กช็อปของ บีน่าไอเดลี่จะเริ่มตอน บ่ายโมงครึ่ง แต่ตอนนี้คือ บ่ายโมงเจ็ดนาที คิดว่าน่าจะทัน คือเมื่อเช้าอะไปออกกำลังกายมากลับมาบ้านเพื่อที่จะกินข้าวนะคะ แล้วก็อาบน้ำถ่ายงานนิดหน่อย ก็จะไปเวิร์กช็อป วันนี้เป็นวันเสาร์ที่แบบชิลๆ ตอนเย็นคิดว่าจะไปกินข้าวกับเพื่อน เจอกันที่เวิร์กช็อป บ๊ายบาย น่ารักไหม มื้อเย็นแล้ว มื้อแรกของฉัน เดี๋ยววันนี้จะ ออกไป ทำงานที่คาเฟ่กับเพื่อนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็นี่ก็คือ on the way นะคะ ก็เอาฟิตประมาณนั้น นี้กำลังอินกับแบบ polka dot มากๆนะคะ ก็เลยแบบ ใส่แต่ polka dot เดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่ เจอน้องแมวด้วย มาเสิร์ฟแล้วนะคะ อู้ ดูจะอิ่มมาก มะเขือเทศที่แบบลูกใหญ่มาก เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบแบบพยายามกินน้ำมะเขือเทศให้ได้ทุกวัน ซึ่งตอนนั้นอะทำได้ประมาณแบบสองสามเดือนแล้วก็แบบไม่ได้ทำต่อ ช่วงนี้ก็เลยแบบพยายามกลับมาทานแบบมะเขือเทศให้ได้วันละกล่องอยู่ แต่ว่าก็ยังเป็นสูตร low sodium เหมือนเดิม ส่วนตัวแล้วคือแบมเป็นคนที่ชอบกิน smoked salmon มากนะคะ แบบ ชอบมาก ก็คือถ้าสมมติว่าไปแบบ เอ่อร้านเบเกิลหรือว่าเป็นร้านอะไรที่มีแบบ smoked salmon ที่เป็น brunch อะไรเงี้ยแบมจะเลือกแบบ smoked salmon เสมอ เพราะว่า น้องอร่อยอะแล้วก็มีรสชาติแบบเค็มๆ โอเค vlog ของแบมก็ประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ว่าแบบอัดมาได้กี่วัน แต่ว่าก็พยายามแบบอัดทุกวันที่ออกมานะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ไว้จะมาอัดให้ดูใหม่นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย